ปัญหาหนึ่งเลยครับหลังเกษียณไม่รู้จะทำอะไรอาจารย์ ตอนนี้ เริ่มสับสนแล้ว ครูเกษียณนี่ไม่รู้จะทำอะไรบางคนเงินทั้งชีวิตเมื่อวานเจอน้องเลย เจอมาจริงๆเลยก็คือคนนี้เรา consult มา เขาเป็นคนโมเดลหก เขาเป็นครูชีวิตเขาเหมือนเหมือนดูดีนะแต่ไม่ดี เราบอกว่าลาออกซะ พูดมาหลายปีแต่เมื่อวานว่า สิ้นเดือนพฤษภาเนี่ยท่านไปลาออกแล้ว ถ้าลาออกแล้วก็จะเอาอย่างไงดีก็เราก็วางแผนนะจะต้องทำยังไงเพราะเมียอีกโมเดลหนึ่งลูกโมเดลหนึ่งเพราะนั้นเรามาวางแผนชีวิตให้เขาเลยว่าจะต้องทำไง อย่างเช่น <coughs> ลูกลูกโมเดลสาม วางแผนโมเดลเรียนให้ถูกให้ลูกเป็นเน้นเรื่องของการสถาปัตย์โยธาก่อสร้างรับเหมาหมู่บ้านจะทำ พวกเฟอร์นิเจอร์พวกก่อสร้างปลูกต้นไม้แบบนี้ เขาก็เดินมาเลาะมาพักหนึ่งแล้วก็เริ่มดีขึ้น ส่วนเมียเนี่ยโมเดล โมเดลโมเดลห้า เนี่ยก็แต่ก่อนก็ทำธุรกิจก็มีแต่คดีความมีปัญหาเยอะแยะไปเราบอกว่าไม่ต้องทำไปเอาลูก แต่ครอบครัวเนี่ยถือว่ามีลูกยากมากที่สุดแต่ว่าเราต้องวางแผนเพราะทำงานไม่ตรง อาจารย์ทำงานไม่ตรงกับโมเดลก็เลยเครียด ในที่สุดเมื่อวานถามคำหนึ่งเลยโดนใจมากเลย ถามว่าอาจารย์ รับราชการมายี่สิบห้าปีเนี่ย มีบ้านมีรถมีที่ดินมั้ย <laughs> เมียนี่ขำเลย เมียบอกไม่มีสักอันอาจารย์ <laughs> มีแต่มีแต่มรดกพ่อกับแม่แล้วก็มรดกเมีย อาจารย์ก็ใช่ใช่บอกว่าไม่เป็นไรเพราะอะไรไม่รู้มีแต่ปัญหา รับงานรับงานราชการครูมายี่สิบมีแต่หนี้มีแต่ภาระ นี่เป็นเพราะอะไร เราบอกว่าเราวางแผนในชีวิตครอบครัว คนเนี้ยอาจารย์เนี่ยมาเกือบถึงสิบมาสิบกว่าปีก่อนที่จะมีลูก ตั้งแต่แรกอ่ะ ตั้งแต่แรกทำงานแล้วผิดพลาดโดยเฉพาะแฟนไปทำงานไปลงทุนแล้วเจอปัญหาแล้วก็จะ ท่านตามจริงท่านไม่เมียตามจริงเงินอ่ะดีแต่ว่าคนรอบข้างมันจะมีปัญหาในสุดเงินที่ได้จากการราชการเนี่ย มันก็เลย เลยมีแต่ปัญหาไม่ได้มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย วันนี้วันเมื่อวานก็เลยมาวางแผนให้ใหม่ว่า จะเริ่มต้นอย่างไรสร้างธุรกิจโมเดลก่อนระดับหนึ่งเลยครับ ให้สร้างธุรกิจโมเดลครอบครัว โดยใช้โมเดลของลูกเนี่ยสำคัญมาก ลูกเนี่ยใช้โมเดลของลูกลูกเป็นโมเดลสาม เราวางแผนเลยอ่ะที่ดินที่บ้านพอมีหน่อยก็เลยเอาเนี่ยออกอทำเป็น ก็เรา แฟนตามจริงอ่ะพ่อเป็นอาจารย์เป็นโมเดลหกแต่จบสถาปัตย์เหมือนดูดีนะ แต่ไปเป็นอาจารย์สอนแกก็เพี้ยนไปเลยแกก็ เลยวางแผนก็ให้ลูกเกิดมาเป็นโมเดลสถาปัตย์ก็คือโมเดลสามก็คือล็อกตรงนี้ไว้ ล็อกตรงนี้ไว้ก็เลย ประมาณ สามสี่ ปีแล้วให้ไปเปิด เปิดเกี่ยวกับเรื่องของขาย ต้นไม้ขายพวก กระถางต้นไม้ไปก่อนเอาคร่าวๆไปก่อนหรือรับออกแบบก่อนไปวางแผนระบบนี้ให้ให้ครอบครัวนี้พอหลังจากนั้นก็เริ่ม วางแผนละเพราะฉะนั้นก็ว่าวางแผนมีลูกอ่าเขาเราตอนแรกวางแผนมีลูก มีลูกต้องมีอย่างเดียวก็คือโมเดลสาม พอมีลูกเสร็จเราก็วางแผนเรื่อง ธุรกิจสร้างธุรกิจครอบครัวก่อนเป็นธุรกิจโมเดลสาม หลังจากนั้นเมื่อได้สมบูรณ์เสร็จเลยจึงให้อาจารย์ลาออกจากราชการ เดือน ต้นเดือนที่ผ่านมานี่คือการแก้ปัญหา คืออยู่ไปก็ ก็เลยอยู่ไปมันอยู่แต่สังคมแตกแยก อาจารย์บอกว่าชีวิตครูเนี่ยมันมีแต่ปัญหาครอบครัวแต่ไอ้ก็ว่าเหมือนกับผู้บริหารแตกแยกประมาณนั้นเหมือนกับแต่ตัวเองเบื่อแล้วไม่อยากจะอยู่ละไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากจะสอน ปัญหาก็จะเกิดขึ้นแบบนี้นี่คือปัญหา